ความรักคือสิ่งสวยงาม ถักทอด้วยสายใยแห่งความผูกพัน แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไป อะไรๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลง และแล้วทุกอย่างก็พังทลายลงด้วยการนอกใจ นี่คือพิมพ์ หญิงสาวที่เชื่อมั่นในรักแท้ เธอแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กับสามีมานานหลายปี แต่แล้ววันหนึ่ง เธอกลับต้องพบความจริงที่เจ็บปวด เมื่อสามีสุดที่รักแอบปันใจให้ชายอีกคน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ชู้คนนั้นเป็นผู้ชาย แต่เธอฟ้องร้องอะไรไม่ได้ เพียงเพราะเขาคนนั้นคือผู้ชาย ทำไมกฎหมายให้สามีฟ้องชู้ได้โดยไม่จำกัดเพศ แต่สำหรับภรรยากลับฟ้องได้แค่เพียงผู้หญิง แล้วความเสมอภาคอยู่ตรงไหนกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพิมพ์ แต่เป็นปัญหาที่ผู้หญิงมากมายต้องเผชิญ พิมพ์ไม่ยอมแพ้ เธอยังเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง จึงยื่นเรื่องร้องเรียนมายังผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอความเป็นธรรมและเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียม ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริง และศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้อง พบว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2 ได้กำหนดสิทธิในการเรียกค่าทดแทน จากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสของตน ในทำนองชู้สาว ระหว่างสามีภรรยาไว้แตกต่างกัน โดยภรรยาสามารถฟ้องชู้ได้ เฉพาะในกรณีที่ชู้นั้นเป็นหญิงอื่นเท่านั้น ทั้งยังต้องมีการกระทำโดยเปิดเผย และต้องมีความยินยอม ในการเข้ามามีความสัมพันธ์ทางชู้สาวร่วมกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งยากต่อการพิสูจน์ เนื่องจากความสัมพันธ์ทางชู้สาว มักมีพฤติกรรมที่ลักลอบปกปิด ไม่เปิดเผยต่อสังคม ในขณะที่ฝ่ายสามีกลับสามารถฟ้องชู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง และไม่จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องความสมัครใจยินยอม แม้จะเป็นการปิดบังซ่อนเร้นเช่นเดียวกันก็ตาม ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติต่อสิ่งที่มีสาระสำคัญเหมือนกัน ให้แตกต่างกัน โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เพียงเพราะความแตกต่างทางเพศ ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักความเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงสรุปความเห็นพร้อมเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ และในที่สุดความยุติธรรมก็เดินทางมาถึง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่ากฎหมายมาตราดังกล่าว ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 27 โดยกำหนดให้คำวินิจฉัยนี้มีผลเมื่อพ้น 360 วัน และเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัย กฎหมายสมรสเท่าเทียม ยังได้มีการรับรองการสมรสระหว่างบุคคล โดยไม่จำกัดเพศอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการแก้ไขมาตรา 1523 วรรค 2 ให้คู่สมรสไม่ว่าเพศใดก็ตาม มีสิทธิฟ้องเรียกค่าทดแทนจากชู้ได้ โดยไม่นำเรื่องเพศมาเป็นเงื่อนไขอีกต่อไป ก้าวข้ามข้อจำกัดที่ไม่เป็นธรรม ร่วมกันขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ด้วยกฎหมายที่ให้ความเสมอภาคกับทุกความหลากหลาย และคุ้มครองทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สายด่วน 1676 ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน